อาจารย์เฮ็ดหยังครับอาจารย์
กำลังเอาเลขให้
เอาเลขให้
แม่น เลข8อรหันต์น่ะ
เอาให้ไปนี่
เอาให้อาอาจารย์บุญตั่วเอาให้ผู้ใด ให้ให้ให้ FC เพิ่นตั่ว
โอ้
ให้ FC เดะเนาะ
ให้พระเจ้าเอิ้นแอดมิน
แอดมินบ่ให้แอดมินบ่
ครับผม ผมมาบวชอยู่น้ำหลายมือนี่ก็บ่กล้าให้ผมก่อนเนาะอาจารย์พูดน่ะถ้าเพิ่นทาแอดมินผุนมา
จ้ะจ้ะ
ผมว่าให้ผมก่อนเนาะวันอันนี้กันเลขอีหยังอีกเนี่ยอาจารย์กำลังเขียน
เออเลขที่ว่านี่ล่ะเลขที่
ครับ
ที่ว่าจะให้นี่ล่ะ
หมายถึงอันไหนเป็นแปดอรหันต์บ่
แม่น8อรหันต์8อรหันต์ที่ว่าจะให้เนี่ย
เมื่อแรงก็ได้ยินข่าวว่าสิไปเบิ่งพุ่งงูเหลือมงูเหลือมทั้งไหน
ก็ว่าจั่งซั้นล่ะว่าสิไปเบิ่ง
มื้อนี้วันศีลนี่มันบ่
มื้อนี้วันศีล
โอ้ครับผม
มื้อนี้วันศีลว่าสิไป เบิ่งก่อนเพิ่นเขาเจ้าชวนแม่ออกทางพู้นน่ะ
ครับผม ก็ได้ข่าวว่าได้โหราศาสตร์มาบวชนำบ่อาจารย์
เขาเจ้า แม่นแม่นเลาอั่นโอ้เลาเป็นอันตั่ว เขาเอิ้นว่าหยังเกาะหมอดูบ่รึหยังโหราศาสตร์บ่
โหราศาสตร์แหล้ว
โอ้โหราศาสตร์นี่ใหญ่เดะ
เพิ่นเอาโอ้ย เพิ่นเอาประกาศนียบัตรดูดวงระดับนานาชาติผู้นี้
นี่น่ะ
เพิ่นเอาให้เบิ่งน่ะบางหนึ่งก็มีโอกาสได้ไปนั่นเพิ่นอยู่
ไปถามเพิ่นเบิ่งแล้วบ่
ถามอยู่แต่ว่าหั้งบ่ทันได้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ดูได้หยังดอก
อืม
แต่ว่าหมายถึงว่าได้ยินอาจารย์ว่าผมก็เลยไปหาเพิ่น
อืม แม่นแม่น
ไปหาเพิ่นไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเอ้าเป็นจั่งใดคือได้มาบวชมานั่นมานี่ถามสารทุกข์สุขดิบสินะ
จ้ะ
เพิ่นบอกว่าแต่กี้เป็นโหราศาสตร์ว่าซั่นก็เบื่อทั้งโลกก็เลยมาบวชว่าซั่นเด้
วางเสร็จแล้วเลาก็โอ้
เดี๋ยวสิไปลองอยู่ผมก็ได้
ก็ไปลองเบิ่งลองอย่างเบิ่งดู
ครับผม
เพราะว่าเลาก็ก็ผู้หนึ่งอยู่เดะ
โอ้ย
เรื่องเรื่อง อั่น ความแม่นเนี่ย
บ่ครับผม
แม่น
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเอาประกาศนียบัตรมาอ้างอยู่หั่นบางหนึ่ง
บ่
โหราศาสตร์นานาชาติ
แม่นเลาก็มาแต่กรุงเทพพู้นเดะนั่น
ครับผม
เลาเป็นโหราศาสตร์นะ
สามสิบปีแล้วจะเรียนมา
เนี่ย
สามสิบปีแล้วตั้งแต่อยู่ในวงการยังสี่มาว่าซั่นเพิ่นว่า
อั่นเลาก็เบิ่งอยู่เลาก็เบิ่งให้อยู่ว่าแม่นยำอยู่เดะเพิ่นเบิ่ง
อืมโอ้ยปานนั้นบ่อาจารย์
แม่นยำเดะปานนั้นพู้นเดะเบิ่งเลาก็เบิ่งให้เบิ่งได้หมดอยู่ว่าเบิ่งเป็นจั่งใด
เบิ่งร่ำเบิ่งรวย
เบิ่งร่ำเบิ่งรวยหรือเบิ่งอนาคตเป็นจั่งใดทางหน้าเป็นจั่งใดจั่งซี้
สิทุกข์สิยาก
เออ หรือติดอิหยังเป็นจั่งซี้
โอ้ มันติดอีหยังจังใดมันคือบ่ไปบ่มาบ่ร่ำบ่รวยหรืออีหยังต่างๆนานาเนาะเรื่องหน้าที่การงานหลายๆอย่างมันบ่
แม่น แม่น จ้ะ แม่นจ้ะ
ครับผมงวดนี้สิปล่อยสี่หางที่บ่ตัดออกสี่หางเลยบ่แปดอรหันต์อาจารย์
จ้ะแต่กำลังตัดออกอยู่จ้ะ
ครับผม
ตัดออก แต่ว่ามันก็มี03นี่สิเอาออกอยู่เอาออกโลดเนาะ
ครับผม
เนาะ
แล้วแต่
ศูนย์สามน่ะ
อาจารย์ว่าแหล้วเนาะ
มันออกหลายเที่ยวที่อาจารย์จะตัดแต่ว่าพูดว่าขันมันนั่นกับปล่อยลงไปโลด
บ่ล่ะจ้ะบ่บ่
บ่เอาเนาะศูนย์สามเนาะ
บ่เอา บ่เอาบ่เอา
ซึ่งวันวันหนึ่งก็ตัดออกตัด ไอ้ศูนย์สามออกงวดวันหนึ่งก็ได้
แม่นวันนี้ก็สิตัดออก
หกสองก็ตัดงวดวันหนึ่งก็ได้หก
แม่น 26ซั้นเนาะ
สองหกตัดออกอีก
26 บ่ 62
ตัดแต่ตัวถือกไว้ออกก็ได้ฮะ ตัวตัวบ่ถูกจงไว้ให้หมู่ไปลงทุนซั่นแหมโอ
โธ่ เพิ่น้ เพิ่นก็เลยเสียหมดซ้ำเนาะ
ครับผม
อ๋ออ๋อขอโทษขออภัย FC สุผู้สุคนเนาะ
ครับผม
อาจารย์ก็อยากให้ถือเบิดซุคนน่ะอยากให้
ครับผม
อยากให้ได้
อาจารย์อนุโมทนาบุญในที่เขาเจ้าร่วมอานิสงส์บุญบวชเฮามานำแหน่อันอนุ
โอ้ลืมลืม แต่ว่าอั่นก็ขออนุโมทนาบุญนำ FC เนาะ
ครับผม
สุผู้สุคนที่ได้ร่วมบุญมาบ่ว่าสิเป็นผ้าไตรแล้วก็บ่ว่าจะเป็นอ่าบาตรแล้วก็ผ้าขนหนูเอ่อรองเท้าแหน่เอ่อเครื่องบริขารหลายๆอย่างหั้นล่ะเนาะ
อืมอาหารการกิน
อาหารการกินการฉันนำจั่งซี้ล่ะญาติโยมเพิ่นก็ได้กินนำ
ครับผม ครับผม
อิ่มหนำสำราญแล้วก็กับถวายปัจจัยมาให้หยังก็ค่าพระ
ครับผมข้าถวายพระ
ค่า ค่าถวายพระเพิ่นเนาะ
อ่า พระพระอุปัชฌาย์
พระอุปัชฌาย์นี่
พระสวดซ้ายขวาพระนั่งนี่แหละ
จ้ะ
ครับผม
นั่นล่ะก็ขออนุโมทนาบุญนำสุผู้สุคนก็
ครับผม
โอ้จักสิว่าจั่งใดตื้นตันใจนะคันสิเว้าหลายก็ได้เนาะ
ครับผม อาจารย์อ่าควบคุมอารมณ์จักหน่อยครับน้ำตากำลังไหลครับผม ควบคุมอารมณ์จักหน่อยครับ
จ้ะ
อาจารย์บ่เคยรู้สึกจังซี่จักเที่ยอาจารย์ก็ได้ว่าแต่เอื้อนใส่
จ้ะ
FC เด้นี่ FC ก็ฟ้าวลังมาเฮ็ดซอย
แม่น เขาเจ้าก็ช่วยดีหั้นนะ
ครับผมจะแม่นจะเป็นตะได้บุญใหญ่บุญหลายซะว่าเพิ่นว่าผู้เพิ่นใจบุญสุนทานก็ได้ครับ
จ้ะ จ้ะก็ขอให้เพิ่นได้บุญกุศลเนาะได้หลายๆเป็นหยังก็ขอให้ร่ำให้รวยกัน
ครับผม
ให้อยู่ดีมีแรงหั้นนะคันภาษาบ้านเราก็ได้เฮ็ดอันใดก็มีเฮ็ดอันใดติดๆขัดๆก็ก็อย่าให้มันติดซะต่อไปเนี่ย
ครับผม ครับผม
ให้ดีขึ้นเรื่อยๆจั่งซี้
ครับผม แต่เว้าแล้วว่า มันใกล้สิเข้าพรรษาแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
ได้ยินโยมแม่อุปัฏฐากอยู่นี่ล่ะโยมแม่เพิ่นอยู่วัดอยู่ว่านี่ล่ะเพิ่นบอกว่า เรื่องอาหารการกินพระเกือบยี่สิบรูปดิหรือยี่สิบบ่อาจารย์
พระก็
เทิงเบิด
ตอนนี้ก็ยังบ่เข้าพรรษาตอนนี้ก็สิบแปด
ครับผม
สิบแปดตอนนี้
ช่วงนี้ก็ฝนตกฝนลงทีเนาะ
แม่น
เออเว่าเพิ่นว่าพระก็หลาย เนาะอันนี้ก็ฝากฮอด
จ้ะ
FC ใจบุญสุนทานก็เรื่องสิว่างใดล่ะเฮ้ออาจารย์ว่าแต่เว้าขึ้นมีตั้งแต่ที่
บ่มันสิเป็นการนั้นอันนั้นเพิ่นนะ
นั่นนั่นเลย เป็นการรบกวนเพิ่นหลายโพดเนาะ
รบกวนเพิ่นหลายก็เอาไว้ซะก่อนพู้นล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆดีกว่า
เออบ่เว้าดอก เบิ่งจั่งใดเนาะจั่งใดเฮาก็เว้าไปก็แล้วแต่ผู้เพิ่นที่อนุโมทนาบุญแล้วเฮาก็บ่ได้ว่าเนาะเฮาก็เฮ็ดหลายอย่างเนาะเทิงบวชพระเทิงสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลายอันพันแนว
แม่นอยู่ดอก
ครับผมก็เอ้าว่าท่านรบกวนเพิ่นล่ะเนาะบ่ทันเว้าสู่ฟังล่ะ
บ่รบกวนเพิ่นหรอกแต่ว่าปลาแดกก็ไปสั่งมาแล้วล่ะ มื้อแม่นมื้ออื่นเพิ่นก็มาส่งแล้ว
ปลาแดก มันสิบ่เปลียงโพดบ่ปลาแดกอาจารย์
สั่งมา
เอาสั่งเกียร์ซะ คันปลาแดกมันสิเปียกโพดติ
โอ้
เอาเกลือซะครับ
เอาเกลือเลยว่ะ
ยามมื้อเช้าก็ให้แม่ออกเพิ่นข้าวน่ะพอหาได้อยู่
อา
ข้าวน่ะพอหาได้อยู่ไทบ้านไทซองเพิ่นก็ใส่บาตรให้อยู่ดอกข้าวน่ะ
จ้ะ
แต่ว่าเรื่องอาหารการกินนี่เอาเป็นเกลือซะ
เอาเป็นเกลือเลยว่ะ
เออนึ่งข้าวเหนียวขึ้นร้อนๆโรยเกลือแล้วโลดติ
อืม โอ้ มาสร้างว่าจั่งซั้นเนาะ
ครับผม เอ้าบัดนี้เว้าหลายยายห้างเนาะอาจารย์ก็เว้าแล้วแล้วไปครับเลขได้ไปครับผม
แล้วแล้วครับใกล้สิแล้วแล้ว
อาจารย์ฝันบ่ฝันดีบ่
เอ่อถามว่าฝันบ่ก็ฝันอยู่จ้ะ
วันนี้ครับ ครับผม
ฝันอยู่ มื้อแลงนี่ล่ะ ให้ฝันเบิ่งก่อนนะ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่าคันแม่นเว้ามันก็สิน่าเกลียดเพิ่นเนาะฝันว่าอั่นไปเขียนเลขนี่น่ะนั่งเขียนเลขนั่งกาเลขอยู่นี่ล่ะ
อืม ครับผม
แต่ว่าบ่เห็นโตชัดหั้นนะ มันเป็นเลขเลขเลขเป็นคู่เป็นคู่จั่งซี้
โอ้ในในฝันหั่น
แม่นนั่นเนาะ
มีมีใน8อรหันต์เราบ่หั่น
ก็มีอยู่จ้ะ มีอยู่ในนั่นล่ะ
ครับผม
จ้ะ
อืม เอ้าก็ลองเบิ่งซั้นแหล้วล่ะเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ ลองเบิ่งแต่ว่าเราก็เว้าไปเว้ามาเราก็บ่อยากรบกวนเพิ่นเนาะเพิ่นก็ช่วยเรามาหลายเนาะ
โอ้ยเพิ่นช่วยหลาย
เว้าถึงอาหารอาหารการกินเรานี่มัน
เว้าซื่อ
มันก็บ่พออยู่แล้วดอก อืมพระหลาย
มัน ให้ว่ามื้อเช้านี่ผมออกไปบิณฑบาตแม่ออกจนเงือกหน้าเพ้อเว้อเนาะ
อา
ให้ว่า
อืม
องค์สามองค์อยู่ทางไทย
อา
บ่ได้ฮอดกับข้าวสวมองค์อยู่ทางไทยอืมแม่ออกที่แรกนั่งก้มหน้ากำลังเคี้ยวหมากอยู่นี่แม่ออก
อืม
พอดีพระย่างเข้ามาเงือกหน้าเพ้อเว้อเลย
เข้า
บู๊ยว่าซั่นคือ
เข้าติ๊บเข้าติ๊บนั้นเบิดเลย
เบิดแอดเสียดเข้าจิบหนึ่ง
หลายโพดเนาะ
แต่ว่าซั่วสิออกพรรษานี่เพิ่นสิบ่ย้านเพิ่นเขาเจ้าสิบ่ย้านแต่ว่า
ครับผม
ว่ามันสิได้หนึ่งเป็นหวดเป็นบ่แต่ใส่บาตรหวดหนึ่งต่างหาก
เดี๋ยวผมย่านมื้อมื้ออื่นนี่เพิ่นเอาหวดกับหม้อหนึ่งใส่ให้อยู่เดี๋ยวว่า
เฮ็ดเอารถติ
เออพากันไปนึ่งเอาโลดพระหลายคนเว้ยก็ได้
เออธรรม ธรรมดาล่ะบ้านนอกเนาะ
ครับผมโอ้
บ้านนอกเราก็ถือว่าเป็น ถือว่าพระหลายเดะจั่งซี้
ครับผมหลายครับผม
ตามหลักลางวัดนี่ก็มีหนึ่งรูปสองรูปจั่งซี้
บัดนี้ก็เทื่อมี FC ผู้เพิ่นใจบุญสุนทานเพิ่นอยากร่วมมาเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งเพื่อมาอนุโมทนาบุญทางวัดเฮาช่วงเข้าพรรษานี่สิให้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดแบบใดเนี่ยอาจารย์ อาจารย์ต้องการในลักษณะใดเฮาสิแก้ไขในลักษณะใดใน
เอา
อ่าในเรื่องอาหารการกินของพระเนี่ยนะครับผม
เอาตามที่ว่าญาติญาติโยมนี่สะดวกเลยมา
ครับผม
เป็นแบบนี้สิดีกว่า
เป็นปัจจัยบ่รึให้เพิ่นส่งมาก็ได้บ่รึจั่งใด
เออเป็นปัจจัยก็ได้ หรือว่าให้เพิ่นส่งมาก็ได้
ส่งอาหารแห้งอาหารอิหยังที่ส่งมาที่พอสิกักตุนให้มันม่มพรรษานี่ได้
จ้ะ เพราะว่าพรรษานี่ฝนตกเดะ
ครับผม
ฝนตก เพราะว่าเคยผ่านมา
นี่ล่ะข้อสำคัญอาจารย์
เคยผ่านพรรษายังมื้อสามมื้อซ้อนก็มีฝนตกไปบ่ได้ก็พากัน
ครับผม
ต้มข้าวต้มข้าวซื่อๆต้มข้าวใส่เกลือ ใส่ไข่
ต้มข้าวใส่เกลือ
ใส่ไข่
ฝนมันตกซุมื้อมันออกบ่ได้
แม่ แม่น
โอ้ก็มีข้าวต้มมันก็ยังดีตั่วอาจารย์
จ้ะ
ครับผมมีข้าวต้มน่ะมันดีแล้วก็พอได้ใส่เกลือใส่ชูรสมันก็ต้มมันก็พออ่าประทังชีวิตให้รอดได้
จ้ะ
เนาะในช่วงเข้าพรรษาก็ได้ว่า อืม แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก เนาะเราเอ่อจั่งใดก็ขออนุญาตฝากบอกบุญเด้อพ่อพี่น้องครับผม เออคันขึ้นเรือแล้วก็ส่งให้ถึงฝั่งแหน่เด้อพอออกไม่ออกก็ได้
อืม
เออกลางพรรษานี่ตายอิเลดเดะนี่เออฝากส่งให้ถึงฝั่งแหน่ว่าเพื่อนผู้ใดมีข้าวสารอาหารแห้งก็แพ็กส่งมาทั้งวัดทั้งว่านำเนาะเอาบุญเอากุศลร่วมกันทั้งเฮาก็ได้เออว่าเพื่อนข้าวปลาอาหารก็ได้อาหารแห้งก็จะมันก็ดีแนวหนึ่งมันเก็บได้โดนเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
อืม
อาหารแห้งก็ดี อย่างเช่นปลาแห้งแหน่อิหยังแหน่มันก็ถือว่าของแห้งๆอะนะ
ครับผมส่งมาไว้
มันก็ดี จ้ะ
เอาแล้วไปนี่เลขโอ้เอาเอามาแม่เลขที่เขียนน่ะเอามาเอามา
แล้วแล้วเอา
อืมเอามาเอาพระสัมภาษณ์พระนี่แหละตะกี้เป็นโยมบัดนี้เป็นพระก็สัมภาษณ์พระนี่ละโลดเนาะ
เอา
เอาแบบพระนี่แหละเนาะ
ครับผมเอาแบบพระนี่แหละว่าเป็นหยังหรอกครับ ผม อืมว่าเพื่อนฤาษีนี่บ่ฝันบ่เนาะฤาษีตั้งแต่เขามาห่มผ้าเหลืองนี่บ่ฝันดีฝันเด็ดบ่เนาะฤาษีเนาะฝันบ่ครับฤาษีครับ
ยังยัง
ก็ยิ้มปุ้ยๆอยู่ซื่อบ่ฝันบ่บ่เอานี่เด้อพ่อพี่น้องครับผมแคปจอไว้ครับผม
ให้เน้นให้เน้นอยู่บ่
อ่า เน้นว่าอาจารย์ซะนะ
เน้นเลยบ่
เห็นก็ดีคือกัน
อาจารย์มั่นใจไปซั่น
มั่นใจแล้ว
เอามั่นใจแล้วค่อยเน้นเด้อ
จ้ะ
บ่แม่นวงไปซุหม่องบ่แม่นนี่
บ่สิวงแค่สองอันพอ
ว่าโอ้ยอย่าวงฮอดแปดอันเถอะอันวงฮอดแปดอันสิดูได้บ่เนาะของเลขแปดตัวเนาะ
เอ๊ะ วงแต่ตัวเดียวแล้วเนอะ
นะ
เอาตัวเดียวแล้วว่าเด็ดๆเลยบ่
โอ้ยตัวเดียวแห้งคักเด้ออาจาร้ย์
โอ ยตัวเดียวแห้งคัก
อะเอาวงให้แน่เนี่ย
ใส่
04เนี่ย04เนี่ย
ศูนย์สี่
แม่น
อุ้ยสร้างเปลี่ยนแต่มันสิออกอยู่บ่อาจารย์ศูนย์สี่
จังว่าตั้งแต่ปีกายนี้ยังบ่ออกจักเทื่ออยู่
นั่นแหล้ว
เที่ยววงศูนย์สี่อยู่นี่จนกระดาษนั่นเนาะจนกระดาษเปียเบิดวงดูหลายก็ได้ฮอดบ่ออกอยู่เที่ย
04 ก็
เอาตัวรองนำในเปียงอาจารย์
ตัวรอง82
แปดสองที่โอ้จังสิมีเหตุผลบัด
แต่ว่า04ตั้งแต่ปีกายนี่เนาะ
แม่น
ครับผม
อืมลี่ลี่อยู่ตลอดไหม
ท่านได้เห็น นั่นเลย
อ่าสองตัวนี่ละพี่น้องเด้ออาจารย์วงให้สองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยติดตามในคลิปหลังคือเลขภูมิงูเหลือมนะครับ เป็นอย่างที่อาจารย์แสวงหาก็ถามว่าเป็นจิตของสงฆ์บ่นางบางคนคอมเมนต์มาว่ามันบ่แม่นจิตของสงฆ์เป็นหยังค่อยไปเรียนพอวพอวอันนี้ก็คือ ทางวัดเฮาเนาะก็บ่มีหยังสิเอาไปขายเด้ เอาเอากันซื่อๆเว้ากันตรงๆที่ละทางวัดเฮาบ่มีหยังสิเอาไปขายให้พ่อพี่น้องบ่มีหยังสิแบ่งปันพ่อพี่น้อง ซึ่งพ่อพี่น้องเพิ่นก็ร่วมบุญร่วมกุศลมาบ่ว่าสิอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะ
จ้ะ
อ่าเพิ่นร่วมอานิสงส์ผลบุญมาสิ่งที่เฮาว่าสิตอบแทนได้ก็คือไปหาตัวเลขนี่ล่ะมาตอบแทนเพิ่นซึ่งเพิ่นสิซื้อผู้มักก็ซื้อผู้บ่มักก็บ่ต้องซื้อ
ลางเทื่อมันก็เข้าแหน่บ่เข้าแหน่เนาะก็คือว่า
อ่า ครับลางเทื่อก็เข้าแน่บ่เข้าแน่
ให้เป็นแนวทางอะนะซะไป
อืม
คือว่า มนต์ก็สวดอยู่ประจำอยู่
ครับผม
อื้อ ก็อยากให้เข้าอยู่นะ อยากให้เทวดาเพิ่นช่วยอยู่
ครับอยากให้ FC เพิ่นได้
จ้ะ
อยากให้ FC เพิ่นได้มีกำลังพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกัน
จ้ะ
เนาะ
ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ครับผมพระก็บ่ได้ปลูกพระผักขายเนาะจักสิว่าจังไดเว้าแล้วก็ได้เอออันนี้ก็มีแต่สิ่งจังซี่ล่ะฝากต้อนกัน
จ้ะ
แต่ว่าก็ FC เพิ่นเพิ่นผู้บ่ซื้อเลขซื้อเบอร์ ผู้เพิ่นบ่เล่นเลขเล่นเบอร์เพิ่นก็โอนมาค่ากับข้าวกับปลาค่าอิหยังก็มีหลาย
จ้ะ
เออ
แม่นอยู่ดอก
เนาะอาจารย์
เขาเจ้าก็ช่วยดีช่วยดี
ครับผม แต่ว่าอันนี้เฮาก็เว้าแทนแทนใจผู้เพิ่นผู้เพิ่นมักเลขซะ
จ้ะ
เออผู้เพิ่นบ่มักเลขก็ขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้ที่แอดมินเว้าอีหยังไปแล้ว มันบ่ถูกอกถูกใจเอ่อขอโทษขออภัยเนื่องด้วยว่าอ่าเว้าแทนจังซี่นะครับ ผมเอ้าจังไดก็สิคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี้ตัวเนาะอาจารย์เนาะมีซ้ำนี้เนาะ
จ้ะ มีส่ำนี้
วันนี้เลขเลขฟังของอาจารย์ได้ไปเที่ยวบ่ได้ไปเอาบ่
ก็ก็สิไปมื้อแลงนี่ล่ะ
ไปเมื่อแรง
จ้ะ
ไปสองหม่องหรือบ่มื้อแรง
ก็ไปหม้องเดียวนี่ล่ะ หม้องงูเหลือมนี่ล่ะ
งูเหลือมโอ้อ่างูเหลือมก็อยู่ฝั่งโขงคือกัน
แม่นใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ฝั่งโขงคือกัน
โอ้งูเหลือมสิเถอะไปจักหน่อย
จ้า เธอไปจักหน่อย
เนี่ย มันเพิ่นเบิ่งผิดบ่มันเป็นพญานาคบ่ก็อยู่ใกล้ฝั่งโขงแท้
ก็แต่เก่า แต่เก่าเพิ่นว่ามันเป็นโพน แล้วสิมีงูเหลือมออกมาอยู่
ครับผม
แต่ว่าคันพ้องูเหลือมข้าน้อยก็สิแล่นอยู่คือกัน
แต่ว่าสองสามคืนมานี่
อา
สองสามคืนมานี่หมาหอนหมาเห่าลูกเป็นสายมาตั้งแต่กุฏิของ
เอ่อ
เอ่อหลวงพี่ถ้ำปันแม่น
อา แม่นอาจารย์ธรรมเพิ่น
เฮา เฮาเป็นสายมาเลยครับ
มื้อคืนนี้ก็มาเดะมื้อคืน
เฮาหอนเป็นสายเมื่อคืนกับเฮาหอนเมื่อคืนมานี่คือกันหมออาจารย์
แม่น มาก็จาดเอา จั่งลงไปแม่
ครับผมเว้ากระซังเว้าเด้อครับ ผมสองคืนแล้วตั้งแต่มาตบประตูใส่ผม
บ่
อีหลีอาจารย์ร้อยมาตบประตูว่าจะนี่ไงเปิดประตูออกมาเดี๋ยวเบิ่งมาหยอกว่าว่าเฮาสิย้านพุ่นว่าว่าซั่นดอก
ก็บ่ปานนั้นดอก ก็เมื่อยเอา เอาเวลานี้ก็เอาเวลามาเฮ็ดสมาธิยังสิไคกว่าเนาะ
ครับผมตึมรถเนาะนั่ง
จ้ะ
อ่าเมื่อคืนนี่มันนั่งสมาธิอยู่ผมน่ะเสียงดังเครื่มรถ
เป็นจั่งใดนั่งสมาธิฮอดไสแล้ว
โอ้ยได้ยินแต่เสียงพัดลมครับ
อา แสดงว่าเราต้องปิดพัดลมไว้
ครับผมปิดก็ยังบ่ทันนั้นดอกครับ
มันร้อน
เดี๋ยวนี้ก็ได้ยัง
เที่ยงคืนจั่งลุกขึ้นมานั่งเที่ยงคืนก่อน
ครับผม เที่ยงคืนนี่
จ้า เที่ยงคืนมันจั่งสงบดี
ครับผม ครับผม
อากาศก็เย็นนำแม่นบ่
ครับผม
มันมันเราจั่งนั่ง
เอา
เป็นจั่งใดฝนรั่วใส่บ่เมื่อคืนนี้
ก็มีแหน่อยู่ครับผม
อืม
แต่ว่าก็โชคดีที่มันบ่ตรงเบ้าตาครับ ยังบ่ตรงเบ้าตาปานใด
จ้ะ คากดอยู่น่ะเนาะ
ครับผมค่ากดอยู่
กด กดเพิ่นก็เอามาบริจาคอยู่ตั่วหลายอันอยู่ตั่วเป็น10 พู้นตั่ว
หลายอันอยู่เมื่อคืนก็ได้นั่งในกดนั่นล่ะ
กด อืม ขออนุโม อนุโมทนาบุญนำเพิ่นเนาะผู้ซื้อกดมาก็ดาย
ครับผม อืมเอา
โยมพ่อเพิ่น
ครับผมเอา15นาทีแล้วเด้ครับผมบัดนี้ก็ได้เนาะ
ครับผม ครับ
จังว่า FC บอกว่า เออ คือบ่ให้พระใหม่อ่ามาให้ศีลให้พรผู้มีจิตศรัทธาที่เพิ่นเฮ็ดบุญบวชให้แหน่มานั่งเรียงกันแล้วก็ให้ศีลให้พรให้กรวดน้ำให้เพิ่นได้กรวดน้ำแหน่เขาเจ้าเอิ้นว่ากรวดน้ำออนไลน์
อืม อืม จ้ะ
แล้วก็ให้ศีลให้พรแหน่เพิ่นแหน่ว่าซั่น
ๆก็ ก็ได้เดะล่ะ
แล้วก็ก็หาจังหวะเนาะเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้
หาจังหวะ หรือว่าเป็นมื้ออื่นก็ได้รึจั่งใด เฮ็ดคลิปให้เพิ่นก็ได้
ครับผมเฮ็ดคลิปให้เพิ่นเพราะให้เพิ่นได้รับอานิสงส์ไปนำกันนี่นะซั่นดอกเอาเอาซั่นเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ จ้ะสาธุสาธุสาธุ
วันนี้ผมรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ล่ะบัดนี้ ผมไปซักกี่วันสักวันสามมื้อแล้วยังบ่ได้ซัก
สาธุ จ้ะ